สวัสดีจ้า วันนี้ มาชมต้น ดอกรักซ้อน ทุกคนก็จะไม่เข้าใจว่า ดอกรักมันจะมีซ้อนด้วยเหรอ <coughs> ขออภัยจ้ะ นี่จ้ะ เขาจะซ้อนเป็นชั้นๆ ดอกปกติดอกรักธรรมดาเขาจะมีแค่ชั้นเดียว มีกีบแตกออกมาแล้วก็ มีดอก ตรงกลางสีขาวโผล่ออกมา อันนี้เขาจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ รักซ้อน นี่จ้ะ เขาจะซ้อนออกมาเป็นกีบเป็นชั้นๆแบบนี้จ้ะ ซึ่ง หายากนะคะที่จะ นำมาปลูกได้และก็ขึ้นดี อันนี้พระท่านนำมาปลูก เราก็มาชื่นชม จะบูชาไปปลูกที่บ้านอยู่จ้ะ พามาชมท่านปลูกไว้ เพาะไว้หลาย กระถางอยู่จ้ะ นี่ดูความสวยงามของหล่อน สวยไหมคะ สีม่วงก็มี นี่ ดอกรักซ้อน รักซ้อน นี่นี่นี่ สีม่วง สีขาว โอ้ยกำลังออกดอกหน้านี้สวยมากค่ะ รักซ้อน เขาจะเป็นพวก จัดอยู่ในพวกไม้ที่ ยังไงล่ะ เมตตามหานิยมนะคะ หมายถึงว่ามันซ้อนกันหลายๆชั้น ดอกเขาซ้อนกันหลายๆชั้นอย่างนี้ เขาก็จะหมายถึงว่า คนมารักมาหลงคนนิยมชมชอบอย่างมากจ้ะ ไม่ได้หมายความว่าไปรัก ซ้ำกับคนอื่นนะคะ ความหมายไม่ได้เป็นแบบนั้นจ้ะ ดอกดอกรักซ้อนนี่ก็คือว่า กีบของเขาดอกรักนี่จะหลายชั้น แล้วก็ นี่ ยิ่งหลายชั้นยิ่งมีคนรัก คนหลงคนนิยมชมชอบมากมายจ้ะ เขาก็เลยนิยมปลูกเป็นไม้ เมตตามหานิยมจ้ะ หาชมยากนะคะนี่ หมดหมู่บ้านนี่ก็มีที่เดียวนี่เลยจ้ะ ที่วัดพระอาจารย์ท่านเอามาปลูก ท่านได้มา แล้วเราก็จะขอแบ่ง กับท่าน ด้วยจ้ะ เราชอบมาก ชอบที่มันเป็นชั้นๆ มันดูสวยงาม มีเสน่ห์ นะคะ ไม่ได้ชอบว่าต้องการให้คนมารักมาหลง ชอบเพราะความสวยงามของเขาจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆ ดอกเขาจะเป็นตุ่มๆออกมาคล้ายดอกมะลิเหมือนกันจ้ะ แต่ว่า พอบานออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ สวยมาก สีขาวยังบานไม่เท่าไหร่ ยังเพิ่งจะแย้มๆนี่ค่ะ ที่เขาบานนี่ก็คือเนี่ย บานแล้วก็ร่วงไปก็มีจ้ะ นี่ บานที่ต้น นี่ ดอกรักซ้อนนะคะ ไม่ใช่จะหาชมกันได้ง่ายๆนะคะ ใครที่เข้ามาได้ชมก็คือเป็นบุญตาละค่ะ นี่ สีขาว ก็จะเป็นประมาณนี้ ปลูก ท่านปลูกไว้ที่ริม รั้ว ประตูวัด สวยมาก สวยมาก ชื่นชมมาก สวยใจละลาย คนชอบดอกไม้เนาะ ชอบดอกไม้ โอ้ย แนมบ่เห็นดอกพี่น้องมันย้อนแสง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาให้ชมอีก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ